แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 6 กุมภาพันธ์ 2567 เราจะมาอัปเดตสำหรับผู้พิการ ผู้พิการที่ยังไม่มีบัตรผู้พิการ และผู้พิการที่มีบัตรผู้พิการแล้ว ในคลิปนี้เราจะมาอัปเดตกันนะคะว่าผู้พิการจะได้รับสิทธิ์อะไร และมีคุณสมบัติอย่างไรถึงจะสามารถใช้สิทธิผู้พิการได้นะคะ โดยอัปเดตล่าสุดหลังจากที่มีข่าวช่วยเหลือคนพิการจัดทำบัตรประชาชนที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้ที่โยกรถสามล้อจากต่างจังหวัดเพื่อที่จะเข้ามาในกรุงเทพมหานครนะคะ 6 กุมภาพันธ์ 2567 นายวราวุธศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้พูดถึงการแก้ไขปัญหานายมณฑลชายพิการอายุ 48 ปี ที่ถูกตัดสิทธิ์เบี้ยพิการนะคะว่าเราไม่ทราบว่าเขาหายไปไหนประมาณ 2 ปีที่แล้วทำให้ที่บ้านและหลายฝ่ายตามหาตัวไม่เจอ ส่งผลให้ผลทะเบียนบ้านถูกย้ายออกจากทะเบียนบ้านปกติ ไปอยู่ทะเบียนบ้านกลางนะคะทำให้บัตรประชาชนไม่สามารถนำไปติดต่อหรือรับสิทธิ์ต่างๆจากทางราชการได้ ดังนั้นขั้นตอนแรกคือจะต้องย้ายเจ้าตัวออกจากทะเบียนบ้านกลางไปอยู่ทะเบียนบ้านปกติก่อน ซึ่งทราบว่าจะย้ายไปอยู่ที่บ้านเกิดอำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย เพราะถ้าทำได้สิทธิ์ต่างๆก็จะกลับมา นี่คือข่าวที่เป็นประเด็นอยู่ในตอนนี้นะคะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทะเบียนบ้านกลางคืออะไรสำหรับใครที่ยังไม่ทราบนะคะ ทะเบียนบ้านกลางก็คือจุดหรือศูนย์รวมสำหรับผู้ที่ไม่มีทะเบียนบ้านก็คือจะโยกชื่อไปอยู่ในทะเบียนบ้านกลาง เพื่อจะได้ไม่ถูกสวมสิทธิ์หรือใช้สิทธิ์ของเราในทางที่ไม่ถูกกฎหมายนะคะ ในส่วนของปัญหาการทำบัตรคนพิการที่จะต้องต่ออายุเมื่อครบกำหนดนะคะสำหรับกรณีที่เป็นข่าวอยู่ มีข้อเสนอว่าควรที่จะระบุลงไปในบัตรประชาชน เพื่อให้เกิดความสะดวกกับผู้พิการ โดยนายวราวุธกล่าวว่าเหตุผลที่บัตรต้องมีอายุเพราะความพิการบางประเภทสามารถหายได้ เช่นพิการทางจิตใจ แต่ถ้าไม่สามารถหายเป็นปกติได้ก็ควรให้รับบัตรคนพิการตลอดชีพ โดยได้หารือพูดคุยกับนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแล้ว มีความคิดเห็นตรงกันเหตุใดไม่ควบรวมบัตรคนพิการ บัตรประชาชนไว้ด้วยกัน จึงได้ขอให้กระทรวงพม.ประสานกับกรมการปกครอง เพื่อรวมบัตรไว้ด้วยกันโอกาสนี้ ซึ่งถ้าหากมันสามารถควบรวมไว้ด้วยกันได้ก็จะเป็นผลดีกับผู้ที่ได้ใช้สิทธิ์นะคะ ก็คือบัตรประชาชนใบเดียว สามารถทำได้ทุกอย่างไม่ว่าจะสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ หรือแม้แต่ผู้สูงอายุผู้พิการเหล่านี้นะคะ ทีนี้เราก็มาดูกันนะคะว่าใครคือผู้พิการ คนพิการก็คือบุคคลที่มีความผิดปกติ หรือมีความบกพร่องทางร่างกาย ทางสติปัญญาหรือจิตใจ ประเภทความพิการมีอยู่ด้วยกัน 7 ประเภทนะคะ 1. พิการทางการมองเห็น 2. พิการทางการได้ยินหรือสื่อความหมาย 3. พิการทางการเคลื่อนไหวหรือทางร่างกาย 4. พิการจิตใจหรือพฤติกรรม 5. พิการทางสติปัญญา 6. พิการทางการเรียนรู้ และ 7 พิการทางการออทิสติกนะคะ พอรู้ว่าเข้าเกณฑ์เป็นผู้พิการหรือไม่ ทีนี้เราก็ต้องไปขึ้นทะเบียน เพื่อรับสิทธิ์หรือบัตรคนพิการจะต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ มาดูคุณสมบัติในการขึ้นทะเบียนจะต้องมีสัญชาติไทย สถานที่ขอยื่นมีบัตรคนพิการนะคะ ศูนย์บริการคนพิการกรุงเทพมหานคร กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ โรงพยาบาลที่กำหนด ศูนย์บริการคนพิการประจำจังหวัด เอกสารที่ต้องใช้เพื่อขึ้นทะเบียนคนพิการนะคะ ก็จะต้องมีบัตรประจำตัวประชาชน หรือเอกสารประจำตัวที่ทางหน่วยงานราชการออกให้ ภาพถ่ายขนาด 1 นิ้วจำนวน 2 ใบ สำเนาทะเบียนบ้าน เอกสารรับรองความพิการของผู้พิการ ท้ายสุดก็มาดูสิทธิประโยชน์ของผู้ถือบัตรคนพิการนะคะ โดยท่านจะได้รับเบี้ยความพิการเดือนละ 800 บาท ทางด้านการศึกษานะคะ บริการทางการศึกษาของภาครัฐฟรี ตั้งแต่แรกเกิดหรือพบความพิการจนตลอดชีวิต บริการด้านการแพทย์ ก็สามารถรับบริการด้านสาธารณสุขของรัฐ ได้ทุกที่ทุกแห่งโดยไม่ต้องมีหนังสือส่งต่อ อาทิ การฟื้นฟูร่างกายสมรรถภาพทางการแพทย์ ได้แก่การฟื้นฟูการได้ยิน การฟื้นฟูการมองเห็น กายภาพบำบัด กิจกรรมบำบัดเป็นต้นนะคะ มาดูทางด้านการส่งเสริมอาชีพ มีการส่งเสริมอาชีพและคุ้มครอง ให้ผู้พิการมีงานทำ เป็นไปตามเงื่อนไขที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานประกาศกำหนดและจ้างงานคนพิการ ในสถานประกอบการหน่วยงานภาครัฐและหรือเอกชนนะคะ สามารถมีสิทธิ์ได้รับอุปกรณ์ในการช่วยเหลือคนพิการ เช่น อุปกรณ์เทียม อุปกรณ์เสริมขาเทียมฟรี หรือเครื่องช่วยคนพิการเป็นต้นโดยไม่คิดมูลค่านะคะ การให้กู้ยืมเงินโดยไม่มีดอกเบี้ย มีบริการให้กู้ยืมเงินทุนประกอบอาชีพโดยไม่มีดอกเบี้ยจากกองทุนคนพิการนะคะ และท้ายสุดการลดค่าโดยสารขนส่งสาธารณะ ได้รับส่วนลดหย่อนค่าโดยสารขนส่งสาธารณะสำหรับคนพิการนะคะ นี่คืออัปเดตสำหรับคนที่จะได้บัตรหรือได้สิทธิ์คนพิการว่าจะต้องมีใครจำพวกกลุ่มไหนนะคะ ที่จะได้รับสิทธิ์ลงทะเบียนเป็นผู้พิการนะคะ และการขึ้นทะเบียนจะต้องทำอย่างไร สิทธิประโยชน์ของผู้ถือบัตรคนพิการนะคะ อัปเดตล่าสุด 6 กุมภาพันธ์ 2567